บาทนี้78ได้มาแต่จังไหนอีกบาทนี่ปู
78จะเลขเก่ง
เป็นเลขเก่ง เลขคำนวณ
เลขคำนวณ
จ้า
78
อุ้ยอีหลีนี่เขาจะงวดแล้วปู
โอ้ยผมก็จื้อว่าได้ละครับที่จะได้เราว่า6 5 6 งวด6งวดแล้วว่าซั่น
26นี่เป็นเลขฝันนี่เนาะปูเนาะ
26มันเป็นเลขฝัน เป็นเอาฟังเอาฝันว่าย่าบอก
คุณอันดา
ย่าว่าเยอะ
ตามแล้วเลขรูดบ่ต้องตามแล้วเล่าเข้าบนล่างเด้อันดา เนี่ยงวดที่ผ่านมาเนี่ยเข้าตัวนี้เลขฝันเล่านี่ล่ะเลขคุณตาฝันแม่น859นี่เป็นเลขทูบแม่นบ่ปูบาทนี้67นี่เป็นเลขบึ้งเนาะ บาทนี้ฝันนี่ปูฝันได้ตัวนี้เนี่ยจ้า26วงกลมของมองไว้เนี่ย นี่แม่นบ่ปูเบิ่งดู บาทนี้78มาได้สูบ่มาอีกว่าซั่นมื้อวันที่15แล้วว่า
26
แม่นบ่ปู
งาน
บาทนี้ มาตามอีกในมือหนึ่งเก็บหนึ่งปูผันฝันมาเก็บเห็ดปัว ปูเก็บเห็ดปวก78
ได้ทางเอานะ
เฮ็ดปวกกันทั้ง78กันทั้งว่าอยู่
ได้ทางเอา ปฏิถ้าจะเกตหก
แต่ว่า ปูไปว่า76เด้ เจ็บเห็ด
ว่าทั้ง 76แต่มันมีเลข3ตัวพุ่นเนาะ
เจ็บเห็ด76ปูวางสั่นเด้
เฮ็ดปวกปวกอยู่วะว่าซั่น
ปวกหยวกปวกใหญ่ จ้าอันดาเดี๋ยวลองตามดู
มันปวกไงเด้ปวกไงเป็นเห็ดปวกตาบพุ่นดิ
อ่ะ เห็ดปวกใหญ่เห็ดปวกตับ <coughs> จ้ะ เริ่มไกล
งวดนี้ละ ว่าแต่ว่ามันเข้าแล้วเด้อเด็ก
มาไหนก็ปู
ฝันขาครึ่งงวด79วะ
คันคืองวด
งวด79นั่น
หมวก
2679มันวะ
แต่ว่าเพิ่นบอกเป็นโต
79 ก็ออกตรง26ก็ออกตรงบ้านนี้
อันนั้นเพิ่นบอกเป็นโตเพิ่นบอกรอด อันนี้บ่บอกจำเป็นเลขปัญหาตีเอาแต่ว่ามันบ่หลายมันตีง่ายๆ
มึงดู เป็นอีหยังโทรศัพท์นั่น
ใช่ออกก็
กระท่ายนั่นล่ะนี่แหม มันเข้าหน้าปกติบ่ได้เลยนี่มันเป็นอีหยัง โทรศัพท์ฮ้อนหลายพี่น้องขออภัยหลายๆ
ตีฝันด้วยนี่แก้ฝันรู้ฝันว่าจังได
ตาฟันว่าได้ตา
โอ้ยบ่ว่าบ่สิบ่ฝันที่จะฮู้เลยของเขาก็ออกเนาะ
อืม
จังได๋ฝันต่อเลย
คือฝันไว้แถวติปัว
อืม
เอ้า จังได๋คือฝันโอ้ยเฉพาะงวดก่อนนี่จักฝันบ่ได้ก็บ่ฝันบ่แท้บ่ได้แท้เลขมันค้างอยู่ตัวหนึงว่าแต่แม่ แต่พ่อมันบอกฝันบัดทาอันบอกเขาเจ้าแล้ว
อืม
มันก็เลยออกเลขออกกันก็เลยเข้า
อืม
บาดนี้ มาฝันเลย
ที่แล้วเราให้ถือมันทั้งบนทั้งล่างเนี่ย
ฝันเมื่อขึ้นว่านนี่ดิ
จ้า
เจอน้ำเลขใส่อีกรู้ตัวแรกเราให้คน
ตีไว้อยู่นี่ตีคาดไว้น้ำนะ มันมีอยู่แต่ว่าตัวเน้นมันมีอยู่อัน92
ค่ะ
แล้วก็96 97ตีไว้อยู่นั่น
เว้าดีเป็นสีแจ้ปากเด้อจ้าพี่น้องพูดดีๆ
มีเลขสามตัวแต่ ว่าที่แน่นี่คือมั่นใจแหละคือ92กับ96
ค่ะ
ย่านมันเป็น97ก็เลยตี97ไว้เพราะว่า ปูนั่น มาหามาสิพาไปใช้เบ็ดจะนี่ เบ็ดเพิ่นก็ถือมากับเบิ่งเบ็ดน้ำเพิ่นอยู่ มือเพิ่น
อืม
ผูกมาตั้งจนแล้วเบ็ดว่าหลายหลังดิ เบ็ดหน่อยๆหลังนึงพาไปใช้เบ็ดพะนะ เอา ไปใช้เบ็ดในเบ็ดขึ้นหน่อยแต่ว่าถึงแม่ แต่ว่าก็ไปน้ำเพิ่นบาทนี่ แต่ว่าหาบ่ทันน่ะใช้เบ็ดดิ
ค่ะ
หังได้กินแล้ว เบ็ดมันใส่ก็นี่ปีงปลาแล้วว่าจังแม่ มันคือเป็นจังไดคือเป็นไอ้เสนบ่วางฉันก็ ว่าโตก็ได้กินอยู่น้ำเบิ่นอยู่ โตก็กินด้วยกันบ่วางฉันว่ากินก็มันแม่นหูเมีย หูเมียกันบัดนี้ก็นอนก็บ่หลับ เฮ้ยปู่บอกเลขต่องวดไว้แล้วว่าบางจังนึงหันอยากฝันก็บ่ฝันว่าซั่นบัดนี้เลขออกปั๊บนี่คือฝันแล้วว่าแท้แม่ปล่อยเลข26ออกไปอ่ะ บัดนี้ล่ะ ฝันปั๊บโลด จังนี้ก็แม่น92ว่าแท้แม่ เบิ่งกูจะไปเอาไม้เบิ่ง กูเฮ็ดไว้ <coughs> กันไว้มันหลายตัวอยู่
จ้า
แต่ว่าที่แน่ๆกูคิดว่ามัน 92
ให้จังๆคืองวดของพานมาเด้อปู่เด้อ จ้าไปปู่ไปเอาไม้เบิ่งแน่
อยู่ไว้ใช้เนาะเด้อ
ค่ะ
หาเห็นบ่น้อบาดนี้เนาะ
<laughs> ที่เพิ่นถามคือได้จนได้เอาเงินไปฝากซั่นดอก
<laughs>
โอ้
จ้า
โอ้ยบ่ได้หลายก็พอได้ใช้นะ
จ้า
อืม
ก็สิได้ใช้โดนเติบอยู่หรอก
โอ้สิได้ใส่โดนเติบอยู่ว่าซั่น
มีทองเท่านึงมันบ่เปลียงเงินเด้อ
ค่ะ
<laughs>
อันนี้ก็เล่าก็เว้าอีหลีเว้าเรื่องจริง
<laughs>
ผู้เฒ่าเพิ่นก็ซื้อตามกำลังตามเงินผู้เฒ่าละ
มันบ่ได้หลายดอก
บัดนี้ผู้ถูกน้ำเก่ามาให้
ได้ เขาเจ้าถือเขาเจ้าขอมาให้
เขาเจ้าถือน้ำเขาเจ้าเลยเอามาให้
ได้ ได้ 6,000 7,000นี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
เท่านั้นล่ะ
ผู้เฒ่าก็บ่ได้ใช้เงินว่าซั่นว่าเลยเอาไปฝาก
เว้าความซื่อๆโลด 6,000 7,000นี่ล่ะ แล้วก็ ซุ่มออมทยอยเอามาได้เท่าละ500นี่ก็ได้ก็สิได้7,000กว่าหั่นล่ะ
โอ้หลายเติบตัวตาล
โอ้ได้เอาไปฝากว่าที่ปู่
ฮะ
เลยเอาไปฝาก
บ่ฝากแล้ว
แน่คือว่าจนได้เอาไปฝากสั่น
ว่าเฉยๆมันบอกตลก
<laughs>
โอ้จ้าจ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ไปยิงเงินทำไมไปสิกล้าเอาไปฝาก
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจเด้อ
คนนั้นขอคนนี้ขอมันกับหมดตัวร้าน
<laughs>
นี่ที่กูเขียนไว้ มันมีเลขอยู่4
ใส่ปู
5ตัวเนี่ยแต่ว่าเลขจุดศูนย์กูก็กันไว้ เลขเป่ากูก็เฮ็ดไว้ เลขติดศูนย์ก็ไม่อยู่4ตัวกับ5ตัว6ตัวกับเลขกันนั่นอ่านเบิ่งสักก่อน
อันนี้เป็นเลขหยังกับปู
นี่ล่ะเลขฝันมึงยังไงบ่ให้ฟังนะ
เลขฝัน เอาปูก็ว่าสองตัวคือหลายแต่บัดนี้
เอากูเฮ็ดไว้หลายอยู่กูก็ยังเว้าอยู่
บ่
แต่ว่าตัวนี้กูตีเอา92กับ 96
โอ้
เท่านั้น
ขั้นเพชรมันกล้องของน้องอยู่ที่เพิ่นถือน่ะกูย่านเป็น 6อันมันบ่เป็น6ก็เป็น7กูก็เลยเฮ็ด97ไว้นำมันเป็นตัวกัน
โอ้ ค่ะ อืม
อันคือเลขติดศูนย์ล่ะก็มี4ตัว
ค่ะ
ตัวก็เฮ็ด40กับ20เหลือมันก็เป็นตัวกัน
อืม
เลขเป่าก็มีเท่านั้น2ตัวหั่นน่ะ
ค่ะ
เขียนบัด
เขียนบาทนี่พี่น้อง ตัวเด่นตัวใดก็ปู
เรียน92เอาไว้
92กับ
92กับ96
จ้า92กับ96
กูก็ยัง บ่มากูติ๊กไว้
ติ๊กไว้95น้ำนี่ปู
บ่
จ้า
ก็สิแม่นทันแล้ว เอามัดละเลข4ตัวนึงเนาะ มันจะบอกให้ได้บ่มันเด่นไปตัวเดียวบ่ได้ที่วงเลขฝันบ่คือเพิ่นบอกพวกนึงหั่นนี่
ค่ะ
อันเพิ่นบอกพวกนึงก็เด่นไป2ตัวเท่านั้นแล้ว บาดนี้มันก็มาออกน้ำก้นเลย26มันก็ออกไป79ก้อนเด้
26มาออกตรงอีกที่
เชื่อให้กูเอาซื้อจังได
สิจับมือซื้อพุ่นบ่ติปู
เลขทูปมันบ่เข้าดอกมันเข้า8ตัวเดียว
ค่ะ
มันเข้าเลขเก่งติด8
99ก็มีบ่ปูโอ้ยจะแม่นเรียนดูเนาะ สามตัวก็มีบ่ปู
โอ้ยมีตัวกูว่ากูเขียนไว้หั่นบ่แม่นบ่
ได้ค่าไฟก่อน
สามตัว992
กูว่าจะเฮ็ด299นั่นล่ะกูเพิ่นหลงกูก็เลยเอาเลยตัดเอาเถอะว่า
จ้า โอ้เลขฝันคือ แปลไปหลายเนาะปูเนาะ
โอ้ยเลขว่ามันยากกันนะว่า
ค่ะ
มันเป็นตกกันน้ำเฮาก็บ่มั่นใจเฮาก็บ่คักเฮาก็กันไว้จังซั่ว
ติดศูนย์บ่ว่านี่ปู ติดศูนย์มี90 50
ศูนย์เนี่ยมันหลายอยู่ดิ
50 20 60
บ้านนี้ไปเบิ่งเลขล็อก เลขล็อกมันมีอยู่40กับ20
กันบ่ว่านี่กัน40กับ20บ่ปู
กันดิเห็น
โอ้
อยู่ล็อกมันมีเด้ มันหลายกับบ่ซื้อเบิ่งเจ๊ๆก็ได้ คือพวกเบิ่งก็ได้
เป่าอีกบ่บัดนี้กันเป่าอีกบ่บัดนี้
พอ
เอาบ่ปู เอาบ่
ว่าเอารถเลขเป่าบ่แน่เด้อ
เอารถเนาะ
เอาก็ไล่ไปเป็นเบิ่งเพิ่นสิซื้อเพิ่นก็ซื้อเพิ่นบ่ซื้อก็ แล้วไปจ้ะเนาะ ผมบอกด้วยความซื้อไปให้เบิ่งซื่อๆ
จ้า
สิซื้อบ่ซื้อก็ บ่ได้บังคับติล่ะ
เด่นตัวใดบัดนี้ปู
ว่าเพิ่นเลขกันนี่มันก็เด่น9 92
92
กับ96
96
นะ97แต่เป็นตัวรองกับ95นะ
จ้า
บ้านนี้เลขติดศูนย์ก็นี่หลายเด่นอยู่นี่ละมี4ตัวนี่ละ อัน2ตัวอยู่พุ่น20กับ40เป็นกัน
ค่ะ
บ่มักก็บ่ซื้อเห็นซุ่มมัน ติดศูนย์ว่ามัน4ตัวน่ะแม่นบ่
แม่นจ้ามี90 50 20 60ติดศูนย์นี่ปูมักตัวใดเด่นตัวใดจ้า
อันนั้นซุ่มมันติดศูนย์นี่ติ
จ้า
ห้วยก็เด่นไป ก็คิดว่ามันสิเป็น50กับอัน60น่ะยนมี6บ่
มีค่ะ
นะ
โอ้
เลขเป๋าเนี่ย เด่น55พุ่นละลาย
ค่ะ
<laughs> เลขเป๋าเนี่ยเด่น55เด้อหลาย
มากหาบตา
22เนี่ยบ่ปานใด มัก55เป็นอะไร
บ่ธรรมดาคุณตาถูกจนได้เอาเงินไปฝาก พี่น้อง เข้าบนล่างงวดบางพานมาน่ะ
แตกบนแตกล่าง งวดก้อนไปหัน7 9เม็ดเดียว
79เม็ดเดียวเนาะตรงๆเลย
ถูกทั่วประเทศ
คนถูกน้ำเก่ามาให้ติปูเอาปูเบิ่งดูปูบาดนี่
เขาประเทศนั้นก็เจ้าเขามาให้ใส่อยู่
โอ้แต่ฝันกระนากระดาษนึงแล้ว ยังบ่ทันเก่งดินี่
แม่นได้หรอก เลข3ตัวนี่จะซื้อก็ซื้อ
ค่ะ
กันมันบ่ร่องกัน50
โอ้จ้าจ้าย่ามเลยไก่ออกลงให้เบิ่งอีกแน่ติ
กับ 90 60 เนี่ยมันก็ นี่ละ มันก็จะ มันเลขอันนี้คันมันบ่มาเป่า คันบ่เป่า55กับ22มันก็สิเป่า99เด้เลข มันสิเป่า คันซื้อเลขตามตัวมันสิเป่าทั้งหน้าหรือทั้งหลังก็บ่แน่ได้แม่เด้อ
โอ้ ตาเว้าคอยยับไปอีกดู
นี่
ครับบ่ได้แล้ว
เตียงกับ
ตกแล้วเด้อ
สั้น อยู่ก็แกลกก็แกลกอยู่
1 2 3 4 5
เอาเจ้าลงไปตั้งข้างล่าง ไปลงข้างล่างเลย
6เอาเขาเจ้าก็อยากได้ต่อก็คุย
จ้า
เขาเจ้า
คนมาให้จักคนแล้วคนถือเลขนำ
แล้วมาให้หมดทุกคนแล้วล่ะ ซุ่มมาเอามันบ่หลายคนนี่มี
จ้า
4-5 คนหนึ่งเนาะ ก็เจ้าก็ให้ผู้ละพัน
ให้พูดละ
มันบ่เด่นปานใดงวดนี้งวดบางหัน
ว่า79น่ะมันค่อยจังเอาปูโชว์ตัวเลขเลยค่ะ แอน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 ปูแอนไปทางเอือกปูเลย นี่มันแบนจังสิแม่ปู ให้มันแบนจังสิ
เออนั่นละ
โอ้ย ปานนั่นบ่
จ้าปานนั่นแล้ว FC ค่อยสิเห็น
พี่น้องแคปหน้าจอเลยเด้อครับเด้อแคปหน้าจอเลย
นี่ต่องวดเด้อในฟังอีกสักคนเด้อ อันนี้มันเป็นต่องวด
ค่ะ
กันคือบ่ฝันไปหน้ามาหลังก็คือแมน
เด่นตัวใดก็ปัว
เต้น92 96
ค่ะ
95กับ97เห็นเป็นตัวร่องกันไว้
ค่ะ
เลขเป่านี่ เด่น55 22นั่น มันก็กันไว้เฉยๆนี่ละ
จ้า
ที่เลข50ติด0มาเลย50 60เท่านั้นละคำมันบ่70
ติดศูนย์เด่น50กับ60ถ้าเป่าสิมานะ
โอ้ แต่ว่ามันคนซื้อ
55 เด่น
70หลายชนิดมันบ่ออกมันจะมาออกน้ำก้นซะบ่งวดนี่
ค่ะ
โอ้มันก็เจ้าแว่มากเลยก็เจ้าเล่น70หลาย
อันนี้คุณตาฝันตองงวด
อันนี้ฝันต้องวด
ฝันว่าอันยังกอดใจเบียด ปฏิปัว
นี่ล่ะเห็นบ่เบิ่งนะครับเด้อ
ค่ะ
เห็นอยู่ตา
เห็น
เอียงมาทางนี้จักหน่อยนะทางพี่บ่ครับเอียงมาพี่
ที่บ่
พี่ทางพี่
ฮะ
เออไว้หั่นละเดี๋ยวให้เพิ่นแคปหน้าจอ
พวกแงกกล้องน้ำแน่นอน แต่จะให้กูถือกระดาษมันกระวิดทั้งหนึ่งเนาะ เอ๊ะบ่เห็นซ้ำ
เห็นมีอะไรตา
ที่
ไปแล้วเบียดเมดก่อน เอาแคปหน้าจอค่ะ ตาฝันแม่นนะคะงวด วังพานเข่าบนล่างถูกจนได้เอาเงินไปฝาก ก็เลยถามตาว่า ได้ไปฝากหลายปานใดเว้ยได้ใส่รถไปหมดแล้วว่าซั่น <laughs>
<laughs>
อันนี้ก็เว้ามวนเว้านั่นกันเนาะแต่ว่าก็ได้อีหลีได้แท้แน่นอนนะคะ <coughs> ผู้เฒ่าเพิ่นว่าใช้เงินบ่หลายก็บ่ได้ใช้เงินเนาะก็บ่อยากเก็บเงินไว้นำเจ้าของ
ผู้นั้นถือแน่ผู้นี้ให้แน่ก็บ่ได้หลายดอกก็บ่ได้ใช้
จ้า เจ้าของถือกแน่ มีผู้ถือกนำแล้วเพิ่นมาให้นำแน่แม่นบ่
ผู้ถือน้อยก็เจ้าก็ให้น้อยผู้ถือหลายก็เจ้าก็ให้ก็บ่เกินพันดอก
ค่ะ
ตอนนั้นล่ะ ผู้ถือน้อยก็เจ้าก็ให้300 400 500ปนกันไปนะ
ค่ะ
ตอนนั้นล่ะ รวมแล้วก็จะพอได้ใช้ซื้อแนวอยากแนวกิน ซื้อแนวใส่บาตรให้พระ ให้สงฆ์เพิ่นมาบิณฑบาตเนี่ยมันเศร้าหั่นล่ะ อันเว้าพระพนันก็เว้าม่วนเว้าพะโดไปซื่อ
จ้า เอาแคปเด้อจ้า
ว่า อาจจะเว้าไปทั่วหลาย ตายเนี่ยเพิ่นสิว่าว่าบ่ทันอยากตายปานใด
<laughs>
คนแห่งตายอยู่บ้านนี่
ค่ะ
สองมือแล้ว สองคนแล้ว เห็นบ่ล่ะเบิ่งคักเด้อผู้บ่ทันได้เบิ่งก็เบิ่ง
แม่นจ้าแม่นจ้า
แคปหน้าจอนะครับเด้อพี่น้อง
มักก็ซื้อบ่มักก็บ่ซื้อ
มักก็ซื้อบ่มักก็บ่ซื้อเนาะโบ
เสี่ยงเบิ่ง
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นผู้ฝันได้คาดว่ามันสิแม่นอยู่ล่ะเพราะว่ามัน บ่ฝันมาแล้วงวดวันหนึ่งหั่น
สัญญาณชัดตัวเนาะ
มันยั่งอยู่เด็ก มันมาออกหมด26นี่จังค่อยฝันวันนี้แหม เด็กออกได้มือเดียวฝันโดดวันนี้
เอกออกตั้งสองนาที
โอ้บ่ชัด
ออกสองงวดต่อกันเนาะ2679นั่น
ค่ะ อันดาบอกว่าขันคุณตา
โอ้แม่นคัก
ฝันบีก้อนนี่ฝันอันแกเข้าติดตลอดมาเพิ่งหลุดช่วงพักนึงก็หลุดเนาะปูก็เริ่มมาเข้าอีกแล้วว่าสั่นอันดาว่านะ วันนี้ก็ อ่ะงวดนี้จ้าพี่น้องงวดวันที่1 เมษายน 2567นะคะถือให้ได้ใส่สงกรานต์แน่เนาะปูเนาะ ให้พี่น้อง FC มันๆได้เงินใส่สงกรานต์
มันก็สิบ่ได้อยู่บ่
กลับบ้านเนาะค่ะกลับบ้านจากต่างจังหวัด กลับ มาบ้านมาเล่นสงกรานต์ม่วนๆนี่ห้าปาร์ตี้ รดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้สูงอายุนะคะ ตามนี้ค่ะคุณตาฝันแม่น9296นะคะตัวเด่นเน้นหนัก ตัวกันตัวร่อง97เอา97คือเขียนหลายเที่ยเถอะเนาะบ้านนี่ค่อยกูรัก97 2เที่ยแหม
เพราะมันไล่ขายาหรือไหม
ก่อนกูเขียน
โอ้ยว่าสิเขียนบู
ทีเดียวว่าแม่นบ่คือมึงบอกเขียนสองเทีย
จ้า
โอ้ยมันก็แม่นแล้ว
โอ้ยห้องกะเล่งจ้าพี่น้อง97 2เที่ยเด้อเบิ่งดีๆแคปไป
ว่ามันสิถือเขาเก็บได้บ่สบาย
โอ้ยแม่นเลยผู้มันจับมือเขียนสุกใส่ให้มันเขียนดูๆสิว่าซะบ่
นี่เขียนตัวนี้บัด
จ้า
สิเขียนตัวไหนเขียนตัวนี้ว่าจัง
97 สองเทื่อพุ่นเนาะ97 97อยู่นั่น มันนี่สามตัว ปูเบิ่งก็บ่เห็นว่ามันซ้ำกันบ่ปู
เออ บ่แล้ว
992นะคะติดศูนย์มี 90 50
บ่เห็นแล้วกูก็บ่ชัดปานใดเด้
อ่ะ20 60เด่นเน้นไป50กับ60เด้อส่วนตัวกันแล้วว่ากัน40กับ20ถ้าเป่ามา ให้เป่า55นะคะเป็นตัวเด่น มี55กับ22 22นี่เป็นตัวกันตัวรองแม่นบ่ปู
อืม
อ่ะกระดาษลงสะปูโดนแล้ว
อืม
แล้วกล่อง
จับหน้าจอได้ครับพี่น้อง คุณตาฝันแม่น หลายตัวอยู่
เลขหลายคลิปพอเลขกัน หลายตัว มันบ่เด็ดปานใดบ่เด็ดคืองวดเก่าเกียรติเนาะงวดนี้ก็ตามนี้นะครับแคปหน้าจอไว้แต่เบิ่งเขาทุกงวดแล้วครับหลายงวดแล้ว6งวดเด้อพี่น้องเด้อ ตามนั้นนะครับ